เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ ไปทันปะเนี่ย Maria โอ้ไม่ทันครับ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็นๆบอกว่าใจเย็น บอกว่าใจเย็นก่อนลูกพี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปิดประตูขังตัวเอง ผมใส่วาล์วไงโอ้โห3ตัวเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย3ตัวเลยครับ เปิดเสร็จแล้ว ยังไง มีคนมาหรือเปล่า ไอ้คุกมา เอ้ยยังไง ยังไงครับ จะปิดหรือเปล่า ปิดก็เจอนะ เฮ้ยยังไง ตันประตูไปหนึ่งทีไง ปิดประตูไปก่อน ยังไงครับ เฮ้ยกดออกเลย คุกกดออกเลยน่าสงสารเกิน leatherface ยังไง มาหาผมหรือเปล่า มาก็โดนตันนะครับ แค่นั้นแหละ แล้วยืนงงไปนะ ขอจิ้มหลังหน่อย จิ้มหลังเล่นๆเนี่ย สวัสดีชาว TheTexasChainsawMassacer ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครชื่อว่า Maria นะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่น Maria นะครับ กับเซต perk ที่เราเนี่ยจะเป็นพี่สาวเราเนาะก็คือ Ana นะครับ ก็คือจะเป็นเซต perk ที่ทำให้ Maria เนี่ยถึกมากๆเนาะ แล้วก็เป็นสายจุกด้วยนะครับ ซึ่ง perk พวกนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งเหมือน Ana เลยนะ แต่ก็จริงๆก็เรายังบางอยู่นะครับ เพราะว่า Ana เนี่ยเขามี skill ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเนาะ แต่ skill ของเราคือเป็น skill ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะผมคนเดียวแหละ คนอื่นเขาอาจจะใช้แล้วมีประโยชน์นะครับ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับ Maria นั้นจะมี perk อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่าเทควันโดนะครับ และ perk ที่2นะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Tucker Staff นะครับ และ perk ที่3นะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Ben Working Out นะครับ โดย perk แรกเนี่ยหรือว่า perk เทควันโดนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเราปิดประตูใส่ killer เนี่ยจะทำให้ killer เนี่ยติด stun นะครับเป็นระยะเวลา 8 วินาทีเนาะ และ perk ที่2นะครับหรือว่า perk Tucker Staff เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าแต้มสีฟ้านะครับหรือว่าเลือดของเราเนี่ยสูงสุดที่ 7 หน่วยเลยเนาะ และ perk ที่3นะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือว่า perk Ben Working Out เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าความแข็งแกร่งนะครับหรือว่าแต้มสีส้มให้กับเราเนี่ยสูงสุดที่ 7 หน่วยเช่นกันนะครับส่วนทักษะของ Maria นะครับผมก็จะมาตามนี้เลยครับตัวเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown skill Sweet Talk ของเรานะครับ 20%เนาะและเลเวลที่2นะครับผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill Sweet Talk นะครับกับคุณปู่นะครับเสร็จภายใน 2 วินาทีเนาะและเลเวลที่3นะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเราเนี่ยใช้ skill Sweet Talk กับคุณปู่นะครับจะทำให้คุณปู่เนี่ยลดเลเวลนะครับ1เลเวลเนาะแต่ skill นี้นะครับจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นเนาะก็คือการลดเลเวลคุณปู่เนี่ย1เลเวลนะครับจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับอันนี้มีคนบอกผมมาเนาะเมื่อก่อนผมคิดว่ามันใช้ได้ทุกครั้งนะครับที่เราใช้ skill Sweet Talk เนาะแต่จริงแล้วมันสามารถใช้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับขอบคุณมากๆครับที่บอกผมส่วน skill ที่ของ Maria นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่นเซต perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดย stamina เนี่ยหรือว่าแต้มสีเขียวนะครับผมก็จะไปที่บวก14นะครับมันก็จะรวมได้ที่ 39 หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่าความแข็งแกร่งหรือว่าแต้มสีส้มนะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวก13นะครับมันก็จะรวมได้ที่50 หน่วยเนาะโอเคครับฝากทุกคนพร้อมที่ไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับหากใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Maria น้องสาว Ana และเซต perk ที่ทำให้ Maria เนี่ยแข็งแกร่งเหมือน Ana ในเกมมันจะแข็งแกร่งอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่าครับ เกมแรกครับกับ Maria ในด่าน The Mill นะครับหรือว่าด่านโรงสีนั่นเองเนาะวันนี้เรามาเล่น Maria สายที่แบบว่าเป็นสายเดียวกันกับ Ana เลยนะครับก็คือเราจะถึกมากๆเนาะแต่จริงๆก็คงถึกไม่เท่า Ana นะครับเพราะว่า Ana เนี่ยเขามี skill เนาะเราไม่มี skill นะครับเรามีแค่เลือดที่เยอะแค่นั้นเอง แต่เซตนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเซตที่เปิดประตูช้ามากนะ ช้าแบบช้ามากด้วยความที่เราเล่นสายถึกครับเพราะงั้นมันก็น่าจะทำให้เราเนี่ยเปิดประตูช้าแน่นอน ก็ต้องแลกกับการเปิดประตูช้า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เพื่อนเป็นคนเปิดประตูให้กับเราครับเดี๋ยวเราเล่นกับเพื่อนเนาะแต่จริงๆผมไม่อยากเล่นเยอะเหมือนกันนะผมก็กลัวตายเหมือนกันอะเกมนี้เป็นด่าน The Mill ด้วยนะครับซึ่งเป็นด่านที่เล่นยากมากด่านมันเป็นแบบด่านใหญ่มากครับ แต่ก็น่าจะง่ายกว่าด่าน Family House เนาะ โอเคผมเปิดประตูเสร็จแล้ว1บาน เดี๋ยวผมเอากระดูกไป2อันเลยแล้วกันครับ1อันแล้วกันเก็บ pick lock ไว้ครับเผื่อเพื่อนไม่เปิดประตูเราจะได้เปิดเองครับ สำหรับเกมนี้นะครับฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Leatherface Sissy แล้วก็คุณลุงคุกครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วโอ้ยมันอยู่ตรงนี้ ไปทันปะเนี่ย Maria โอ้ไม่ทันครับ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็นๆบอกว่าใจเย็น บอกว่าใจเย็นก่อนลูกพี่ เดี๋ยวก่อน <laughs> ปิดประตูขังตัวเอง ไอ้บ้าเอ้ยปิดประตูขังตัวเองทำไมวะเนี่ย มุดไปก่อนตามมานี่ Leatherface Leatherface ยังอยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้คุณลุงคุกเขาฟังเราด้วยนะครับ ถูกกับตาย เดี๋ยวก่อน อย่าบอกว่าเพื่อนปิด gen แล้วหรอใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงปิด gen หรือเปล่าหรืออาจจะมั่วครับ เพื่อนเล่นเร็วเหมือนกันเนี่ย แต่จริงๆเกมนี้เราใส่ฟิลแล้วก็วาวได้นะเดี๋ยวผมใส่วาวหน่อยละกันเป็นการป่วน killer หน่อยละกัน ก่อนอื่นเราไปใช้ skill กับคุณปู่ก่อนเลย เราเล่น Maria นี่เราไม่เคยใช้ skill เลยนะครับคุณปู่นั่งไหนเอ่ย ข้างบนไม่มีครับน่าจะอยู่ในบ้านเนาะ กล่องฟิวอยู่ในบ้านด้วยปะเนี่ยแน่นอน Sweet Talk ไปก่อนเลย แล้วก็เปิดกล่องฟิวด้วย ขออนุญาตเปิดกล่องฟิวก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเอาวาล์วด้วยนะวาล์วน่าจะอยู่ฝั่งแบตเตอรี่ครับฝั่งนี้ เกมนี้มีตัวที่น่ากลัวน่าจะเป็นตัว ซิซี่ป่ะแต่ซิซี่น่าจะตีไม่แรงครับ Leatherface น่าจะน่ากลัวที่สุดละ ผมขอเอาวาวก่อนเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าวาวอยู่ไหนเนาะ อาจจะอยู่บนบ้านหรือเปล่าแต่ขอดูข้างล่างกันครับเผื่ออยู่ข้างล่างเนาะ ฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีหรือเปล่า ไม่มีครับ งั้นน่าจะอยู่ฝั่ง gen ปะถ้าฝั่ง gen ไม่มีก็ต้องข้างบนบ้านเลยครับชั้น3เหมือน Leatherface จะอยู่ตรงนี้เลย ขอยาก่อนนะครับเขาคงไม่เห็นเราเนาะ อุ้ยซิซี่ก็อยู่ปะเนี่ย ถามว่ากลัวไหมก็อาจจะกลัวนิดนึงครับ แต่น่าจะอยู่ข้างหน้าปะ ผมใส่วาวไงโอ้โห3ตัวเลยตรงเนี้ย3ตัวเลยครับ เปิดเสร็จแล้ว ยังไง มีคนมาหรือเปล่าขอกระดูกด้วยครับ1อัน ไอ้คุกมา เอ้ยยังไง ยังไงครับ จะปิดหรือเปล่า ปิดก็เจอนะ เฮ้ยยังไง ตันประตูไป1ทีไง ปิดประตูไปก่อน ยังไงครับ เฮ้ยกดออกเลย คุกกดออกเลยน่าสงสารเกิน Leatherface ยังไงมาหาผมหรือเปล่า มาก็โดนตันนะครับแค่นั้นแหละแล้วยืนงงไปนะ ขอจิ้มหลังหน่อย จิ้มหลังเล่นๆไงกดออกทำไมครับ จะปิดไหมปิดก็เจอนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Leatherface ก็กดออก ซิซี่ก็กดออกไปเนี่ย เดี๋ยวซิซี่คนเดียวแล้วครับ น่าสงสารเกิน โอ้โหทุกคนครับ อย่าเล่นสายนี้เลยสงสาร killer นะ สงสาร killer เหมือน Leatherface จะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยปะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนซิซี่มาทำไมสู้ไงผมสู้ครับ ยังไงต่อย นึกว่าจะตายโหตกใจหมดเลย นึกว่าจะตายซะแล้ว ซิซี่อยู่ข้างหลังเว้ง เดี๋ยวก่อนเจ็บเกินเจ็บเกินเล่นแรงเกินซิซี่ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนผมต้องโดดว่ะ ไม่โดดผมตายแน่ ซิซี่ตีแรงครับซิซี่เหมือนจะเอาแบบว่าตีแล้วเลือดลดมาด้วยนะผมต้องโดดไปก่อน ไม่โดดคือตายแน่นอนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันลงมาปะเนี่ย ถ้ามันลงมาแย่เลยนะ ไม่ลงมาใช่ไหมโอเค เล่นเยอะเดี๋ยวตายนะครับเหลือซิซี่คนเดียวนะ ซึ่งซิซี่ตีแรงมากต้องระวัง ตรงนี้ไม่มียาด้วยนะ ผมอยากได้ยาจังเลย ร้องทำไม ร้องทำไมครับ เดี๋ยวก่อนฟิวเปิดเดี๋ยวผมออกเลยแล้วกันเนาะ ไม่เล่นเยอะครับ กลัวตายด้วย ไม่ใช่กลัวตายครับเดี๋ยว killer เขากดออกเนาะเขาเหลือคนเดียวแล้วล่ะ สงสารเขา เพราะงั้นเราออกดีกว่าเพื่อนก็ออกแล้วเช่นกัน ออกทันปะเนี่ย ฟิวปิดก่อนหรือเปล่า ไปเอายาหน่อยครับ stamina ผมขึ้นช้ามากเลยทั้งที่ผมอัพมาเยอะมากนะ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว เกมที่2ครับกับ Maria ในด่าน Slugger House ครับโหด่านนี้ถ้า killer เขาโซนข้างบนแบบตึงนี่ผมว่าผมเล่นยากเหมือนกันนะแล้วผมก็ไม่อยากเล่นเยอะด้วยครับด่านนี้เพราะว่าด้วยความที่ประตูแต่ละประตูเนี่ยมันเปิดค่อนข้างไกลกันเนาะแล้วมันก็ ทำให้เพื่อนน่าจะเปิดประตูยากด้วยเพราะงั้นผมจะไม่เล่นเยอะแล้วกันเกมนี้ เราเหมือนคุณปู่จะตื่นเลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอเอา pick lock ไปเปิดประตูก่อนนะ ถึงเราจะเปิดช้านะครับแต่ว่าเราก็ต้องเปิดประตูนะเพราะถ้าไม่เปิดก็น่าจะไม่มีใครเปิดให้ครับ เราต้องเปิดเอง เราต้องช่วยเหลือตัวเองครับเปิดประตูก่อนเลย ประตูเนี้ยควรเปิดมากที่สุดเลยครับมันเป็นประตูทางขึ้นบ้านเนาะ เดี๋ยวก่อนไอ้ Johnny ลงมาทำไมวะเนี่ย ลงมาทำไมครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ย ผมติด อะไรไม่รู้ขอตามมันก่อน นอนไปซะ นอนไปซะ 3,000 ปี นอนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องทำอะไร มุดออกไปครับข้างหน้ามีโอเคมีกระดูกอยู่ขอกระดูกสักหนึ่งอันครับ Johnny ลงมาละ เกมนี้เราต้องรีบขึ้นนะเพราะว่า Johnny ลงมาแล้วนะครับเท่ากับว่า ข้างบนมี killer แค่2คนนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Johnny Hitchhiker แล้วก็คุณลุงคุกนะครับ เกมนี้มีตัวแถบอย่าง Hitchhiker ด้วยนะ ต้องระวังเป็นอย่างมาก ตรงนี้เพื่อนเปิดประตูละ แต่ประตูในบ้านตรงนั้นคือควรเปิดมากๆเลยครับสำหรับด่าน Slugger House เนาะมันเป็นประตูที่เราควรเปิดเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับหลายๆที่เลยครับตรงนั้นอะ อุ๊ย Hitchhiker อยู่ตรงนี้ กล่องฟิวอยู่ไหนเอ่ย ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกหรอ เปิดประตูนี้ไปก่อนนะ เหมือนในคุกจะอยู่ข้างในปะใช่ไหม ไม่ไก่ร้องพี่กล่องฟิวอยู่ตรงนั้น ตันประตูไปหนึ่งที ตันประตูไปหนึ่งที ตันประตูไปหนึ่งทีไม่โดน อีกทีเฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว รอบนี้ต้องโดน ไม่โดนไม่โดนก็ไม่ตันแล้วครับโอเครอบนี้โดนอยู่ ตกใจคือไม่โดนสักรอบเลย ตรงนี้มียาครับขอยาหน่อยละกันนะ ขอยาหน่อยละกันนะครับ Hitchhiker เมื่อกี้มีคนเปิดวาล์วด้วยนะ Hitchhiker ผมอยู่นี่มาเร็ว มุดออกไปก่อนเลย เราไปจุกเด็กกันดีกว่า ข้างหน้ามีจุกเด็กนะ Hitchhiker มาเล่นหน่อย มุดไปอีกรอบ มาเร็วมาเร็ว มุดออกไงครับ คุณเป็นจุกเด็กได้เลยนะตรงเนี้ย คือปวดหัวเลยครับตรงเนี้ยบอกเลย ถ้า killer ไม่มาช่วยกันนี่ผมจุกได้ทั้งวันนะตรงเนี้ย มุดออกไปอีกรอบไง อยู่อย่างเงี้ยแหละทั้งวันมา Hitchhiker อุ้ยแล้ววาล์วเปิดแล้วออกดิครับรออะไร จุกจนวาล์วเปิด ออกดิครับรออะไรล่ะ เดี๋ยวก่อนไอ้นี่จะมาบังทำไมวะเนี่ย อุ้ย ตีได้นานเกิน จิ้มหลังไปหนึ่งทีไงเราไปดีกว่าไม่อยู่ละ เกมที่3ครับกับ Maria ในด่าน Family House ครับโอ้โหด่าน Family House เลยเหรอ ด่าน Family House ปิดท้ายครับเพราะงั้นเราต้องรอด เดี๋ยวเกมนี้ผมจะพยายามไม่เล่นเยอะแล้วกัน <laughs> มันเป็นด่านที่เราต้อง save ครับเพราะว่ามันออกยากมากเพราะงั้นเราจะ ไม่เล่นเยอะแล้วกันแต่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาอาจจะตามผมครับเพราะว่าผมทำเสียงดังละเริ่มเกมมา เหมือนจะมี Leatherface ด้วยเนี่ย ขอเปิดประตูกันครับอย่าเพิ่งมานะ เราเปิดประตูช้ามากเลยอะ แบบไม่ทันใจวัยรุ่นเลยครับเปิดประตูช้ามาก เปิดเร็วๆ Maria ฟอเรส น้องสาว Ana เรามีเลือดเยอะพอๆกับ Ana ครับแต่ว่าเราไม่มี skill เนาะ <laughs> เรามี skill ที่ใช้ Sweet Talk คุณปู่ ซึ่งเอามาใช้ทำอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราต้องไปใช้หน่อยนะเขามี skill ให้ใช้เราก็ใช้หน่อยละกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวขอกระดูกก่อนละกันครับ เกมนี้ผมว่าจะไปโดดหน้าต่างนะ สำหรับเกมนี้ครับฝั่ง killer นะครับก็จะมี Leatherface Hitchhiker แล้วก็คุณลุงคุกนะครับ เดี๋ยวก่อนข้างบนนี่ก็ตึงเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับข้างบนนี่ก็ตึงมากนะครับ อุ้ยคุกกำลังล็อกประตูเลยเมื่อกี้ ผมขึ้นมาก่อน จึ๊บ แอบก่อนครับ แอบเสร็จไปโดดหน้าต่างดีกว่า Leatherface ขึ้นมาแล้วนะ โดดหน้าต่างไปเลย ไม่วาง trap ไว้ด้วย Hitchhiker โอ้โหโดดหน้าต่างออกมาเลือดเหลือ 50% เหลือน้อยมาก gen อยู่หน้าบ้านครับเราเตะ gen ได้นะ ขออนุญาตเตะ gen เลยละกัน ไม่ sweet talk แล้วครับอยากออกแล้ว เตะ generator เลยละกันแล้วเราเตะเร็วมากครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ดู มัวแต่โม้ไงไม่ได้ดู Hitchhiker มันวาง trap ไว้ แล้วผมเตะเตะ เตะโอเคเรียบร้อย เตะเร็วมาก แต่ Hitchhiker มาแล้วโอ้โหผมอาจจะต้องโดดนะ ไม่โดดผมอาจจะตายได้ครับ ถ้าผมใช้ยาทันผมสู้เขาได้นะ ใช้ยาไปก่อนเลย Hitchhiker ไม่มาด้วยไม่มาหาผมไงผมก็ได้ใช้ยาก่อนเลย แล้วตรงนี้มีกระดูกด้วยครับ ขอกระดูกหน่อยแล้วกันนะ ตีผมเหรอจะตีผมเหรอ สู้มัน Maria สู้มันเราเป็นน้องสาวนา เราอย่าได้กลัว ไปครับวิ่ง ถึงเวลาเราต้องวิ่งแล้ว อุ๊ยมาละ ทันปะวะเนี่ย ขออนุญาตวิ่งไปก่อน stamina หมดเร็วเกิน ไอหินมาแล้วสู้อีกได้ไหม สู้ Maria เราเป็นน้องสาวนา เราสู้ไหวโอเคต่อยหน้าไปหนึ่งทีหน้ายุบเลยสิ หน้ายุบเลยสิครับอุ้ยเดี๋ยวก่อน มันทำไม เร็วจัง <laughs> เกือบตาย
I saw something sitting on your bed.